มีความสวัสดีครับ โอ้ ตัวแล้วเวียกจังโมงมาเดี๋ยวเบิ้งเลยครับเนี่ยเวลา หันตั้มกับเที่ยงครับเนาะอ่ะปล่อยออกมาแล้วครับเนาะ ออกมาเรียบร้อยวันนี้ มันนี่ เป็น เป็นเป็นสิว่าจังได ในหลายๆรอบปีครับนะที่ได้กินห้ามเขาตีเป็นอาหารคนบ่นะ <laughs> ได้กินห้ามนะครับนะถังเดียวครับนะถังนี้แหละครับนี่ ถังบ่เต็มบันไดนี่ครับถังเดียว ผสมหญ้าเนเปียนะครับหญ้าปั่นนะครับนี่นะ ก็ห้อยๆหน้าซื่อๆครับนะ ลำโรยหน้าไม่ใช่ผักชีโรยหน้านะครับนะ ก็บ่ได้ส่งดีปานใดครับห้อยหน้าน้อยๆครับนะกินดีครับนะ สำหรับแกงเก่าเพิ่นนี่กินดีอยู่แล้วนะครับเนาะ แม่แดงครับ น้ำตาลครับดึกเอาดึกเอาครับนะ ก็ว่าตัดหลายอยู่นะครับเนาะ มันเป็นหลายอยู่ครับเนาะน้องชายมาปั่นซอยทำให้ฟ้าไปตัดมา ปั่นครับนะตอนนี้เก็บเครื่องอยู่นี่ แล้วสิเก็บสิเมียนท่านได้เมียนของอยู่ครับหัวห้าวท่านได้มัดดีครับเอาลำปักปรุงปรับปรุงนะครับนะปักปักปรุง <laughs> ปุ่นครับ เอามาสะเรียนแล้วปุ่น สะออกมาเหียแล้วเหียแล้ว ปุ่น โอ้ตาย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 กินห้ำบ่ยั่งครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวาดขึ้นกันโอ้เหียซะเนาะ กวาด ครับ กินแล้วก็ ไงออกมาครับนะ นะครับนะ มีน้อยๆครับผสมน้อยๆถ้าบ่มีเพิ่นก็กินคือเก่าครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีหยังกินเด้ บ่ค่อยได้กินครับหญ้าตัดก็บ่ค่อยได้กินเพิ่งจะล้อมรั้วเสร็จนะครับนะ ล้อมรั้วกันห่านนะครับนะไก่ก็กันบ่ได้คือเก่าครับเนาะ กันห่านบ่ให้เข้าไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะอย่างน้อยเคลียร์อุปกรณ์ใส่ เนาะมีหยังที่ใส่ได้ก็เอามาใส่นะครับเนาะ หาหากินไปไปไป สิบสามเฮา ที่เลี้ยงมากก็มีสิบสามนี่ครับนะ สิบสามมีท่อฝันเชื่องนะครับนะที่เชื่องจริงๆนะครับจับยำใดก็บ่ค่อยมีปัญหาครับนะ มีสองตัวที่จับได้ตลอดเวลาครับนี่อย่างสิบสามนี่ สามก็ท่อฝันครับเนาะตัวอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับนะก็จับได้เกือบทุกตัวยกเว้น ตัวนี้ครับจับ นี่สไตล์ของอ่า อืมคำแพงนี่ครับใกล้บ่ค่อยได้ปานใดครับเนาะจับแหน่ครับแต่ยากนะตะกี้ได้อยู่ตั้งแต่สนสะพายสนเข้าเพิ่นมานี่ก็ยากขึ้น พี่กับน้อง กับน้ำตาลนะครับนะ น้ำตาลก็ยากยากแหน่อยู่ แต่ ถ้าเป็น เป็นเอ่อ หน่อยก็บ่ปานใดครับอ่า ลืมซื้อโตเลยโอ้น้ำปั่นเฮาเนาะน้ำปั่นน้ำปั่นลืมซื้อน้ำปั่น น้ำปั่นก็เริ่มจะจับได้แน่แล้วครับน้ำปั่นเริ่มจะ ให้กินกล้วยแน่ติดมือแน่อย่าไปเฮ็ดหมู่อย่าไปเฮ็ดน้อง น้ำปั่นเฮา กินไปนั่น นี่ครับนะ นี่มีตุ่มเมื่อไหร่เห็นบ่มันข้อนี่ครับนะ นี่ตุ่มนี่บ่แตกครับนี่ บ่แตกเลยให้กินยารอบเดียวครับนะ ให้กินยาข้นนี่แหละยาที่ซิมิซินสองหน่วยสองเม็ดนะครับ ยัดใส่กล้วย สองลูกนะครับ ใส่กล้วยลูกแรกเลยก็ลูกที่สองยัดตามครับเพราะว่า มันจะบ่ได้บ่ได้คายยาออกนะครับนะ กินห้ำน้อยๆครับก็จะกินดีแน่อยู่ ให้กินซ้ำนั่นครับเนี่ยนี่ ฮะ แล่นหน้าแล่นหลังนะ แล้วขยานไผนะ เอาเลือกไป กินไปเลือกไป ย่างหุ่นอยู่นั่นน่ะ ย่างหุ่นอยู่นี่น่ะ มีหยังใส่ก็ใส่ไปนะครับนะนี่เทใส่พื้นก็พอครับเนี่ย <laughs> นี่ก็ห้อยอยู่นะถ้ามีตัวใดได้กินบ่นี่ครับนะห้อยหนาเลยโป๊ะหนาเลยครับเนี่ย นี่ครับ กินยากไหมโอ้มันกินบ่ได้ครับนะก็ต้องรุด ต้องมนกินนะรุดกินครับ นะครับ บ่ถึงมั้งครับ พอดีSanMinifarm ยันเพิ่นเหยียบนะครับนะก็เลยนี่ไว้ให้ตัวน้อยกินก็ได้ครับนะตัวใหญ่กินยากมันต้องหาวิธีกินละเอา ไปไป กินบ่ได้ครับนะมันต่ำ มันต่ำเดี๋ยวยับขึ้นอีกจักหน่อย นะมันต่ำเกินไป กลมกินกินได้เสย ของแท้ของแท้ กินได้เสยหัวหักซะเนาะบาดเนาะ กินได้เสย คนดื้อกินได้เสยท่อฝัน มนกินมนกิน นี่ นี่ความสามารถมีความสามารถ นี่ มีความสามารถทอฝัน ฮะกินบ่ได้ก็ให้งัวน้อยกินครับงัวใหญ่มันกินได้เสมออยู่แล้วโอ้ยฝนคือสิมา ปุดเบิ่ง ถ้าได้อัดหัวอยู่ครับนะฝนมาเพิ่นก็บ่เป็นหยังครับ หมู่ลากหมู่นี่เขาล่มนะครับนะ ลากเขาล่มเพิ่นกิน จักหน่อยนะแต่ฝนมานะ นี่ครับนี่ผมจะเอาอ่างออกมาครับนี่ถ้าได้เคลียร์พื้นที่แล้วเนี่ยแก้ออกมาเนี่ยบ่โดน ตอนนี้เก็บผาดางแน่นอยนี่ผมท่านได้เก็บทางท่านได้เก็บนะ แป้นเนี่ยผมจะลาวออกมาครับนะหลายอย่างอยู่ครับเนี่ย เก็บกันโยกไปจักหน่อยมันไล่ตายแล้วติดนิสัยครับหลังๆนี่ เอ่อถ่ายอาจจะบ่นิ่งนะครับหลังๆนี่แต่โยกไปนำถือไปนำบ่หยุดกล้องนะครับนะอาจจะเฮ็ดให้ เอ่อมันลายตาครับนะขออภัยหลายๆครับเนาะ เริ่มจะหยามมือติดนิสัยนะมักง่าย <laughs> ขออภัยหลายๆมันชินแล้ว ฟ้าวเพราะว่ากล้องมันความละเอียดสูงพุ่นนะ <laughs> บ่ได้หากล้องที่ดีกว่านี้มานะครับเนาะมันทุนน้อยครับซุมื้อนี้นะอิหยังประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับเนาะ จึงย่างโยกไปโยกมาเฮ็ดหยังซั้นเดะครับนะตัวนั้นต่ำจริงอยู่ครับนะ กินบ่ได้จักตัวเลยครับนั่น แต่ว่าดูข้อขาไม่กินได้อยู่นะครับตรงนั้น นี่นี่งัวน้อยกินได้นี่ จั่งสิกินบ่ได้สิบสามเรากินได้อยู่ แม่นบ่ แม่กับลูกกินนำกันติล่ะ นี่แม่กับลูกกินนำกันแม่กับลูกกินนำกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อลงไปต่อลงไป นี่ นี่ครับ จากสวนนี้ครับนี่ จากตรงนี้นะฟางครับเบิ่มหมดละนี่ ตัดก็ต้องตัดแบบ นี่แต่ตัวแก่นะครับลำแก่พุ่น ฝนมาแล้วพุ่นบุมบัมบุมบัมนะ ไก่ตอดนะครับนี่บ่ ตัดลำแก่ ตัดลำ ตัดสูงพร้อมครับนะครับตัดต่ำก็บ่ได้อีกครับเพิ่นตอดยอดเห็นบ่ครับ จิกยอดตายหมดครับนะพุ่น ต้องเลือกตัดลำสูงๆแก่ๆแล้วก็ จงไว้นำนะครับนะมันแตกบ่ได้เลยเพิ่นโอ้ หญ้าบักอย่างหลายเต็มสวนนี่นะครับเนาะแต่ว่า บ่ได้เลยไก่เข้าคือเก่าล้อมแล้วนี่ ล้อมแม่ล้อมเรียบร้อยแล้วครับท่านแม่ล้อมแล้วเนาะ แต่ว่าบ่อยู่อุ้ยคือจังฝนมาเอ้ย นั่นกวนเขาอีก ช่องนี้กินได้ครับช่องนั้นกินบ่ได้ เดี๋ยวจะยับยับให้เพิ่นลงกินได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลังนะครับเนาะ เอาภาพบรรยากาศใน เอฟ ซี ได้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> นานทีนะนานทีได้กินลำนะครับนะนานทีนานทีครับ ก็จะได้กินครับปีนี้ถือว่าเป็นเทื่อแรกครับที่เป็นกิจจลักษณะนะครับได้กินแบบ ถังหนึ่งเลยครับสิบเจ็ดตัวได้กินหนึ่งถังนะครับเนาะ เจ็ดตัวได้กินหนึ่งถัง อุ้ยฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เราเตรียมนะครับ เตรียมพร้อม เตรียมเก็บ เอาบ่ปล่อยมากกับคอกจืดนะครับนะเตรียมเก็บเขาห่มเขายังไงเพิ่นกินในห่มนะครับในร่ม เตรียมแก่เขาเอาเนาะ เตรียมแก่เขานะครับว่าท่านได้อัดยังยังนะครับนะหัวนี่ก็ได้ นางพุ่น พุ่น เมฆเลียนครับ ขี้ฟ้าเลียนพุ่นโอ้ยพุ่นบึบบึบมา จะง่วงระบุนี่เนาะ เอาเอาเอา ฝ้าวกันครับเนาะไปเตรียมของอัดหัวอัดห้าวแล้วก็เดี๋ยว ไปเตรียมให้เพิ่นก่อนเนาะ กินอยู่นี่ละ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ